เธอทุบหัวใจผม ผมเลยทุบกะโหลกเธอ
โอ้โหมึงก็แบดบอยเกิน
เธอบอกว่าพี่เล่นสกัดแล้วมันไม่เฟี้ยว เธอจึงเลี้ยวไปหาไอแลนดอร์
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เธอบอกผมลำฟอร์เรนไม่เป็น ชีวิตลำเค็ญเลิกกันดีกว่า
เดี๋ยวแค่รับฟอเรสไม่เป็นแม่งทิ้งเลยเหรอวะเนี่ย
ด้วยความแค้นที่เธอทุบหัวใจผมแหลง ผมจึงเปลี่ยนมาทุบหัวคนใน
เฮ้ย อย่านะเว้ย
ROV แทน
กูเกี่ยวอะไรเนี่ยสองรอบเลยเฮ้ย
เธอมากใจร้ายว่ะผมจึงระบายความแค้นกับแวนเฮลซิงแต่รู้สึกมันยังไม่พอ ผมง้างหมัดตั้งแต่เยาวราชถึงราชบุรีแล้วมาฟาดลงหัวลาสเป้าดึง
อย่าเฮ้ย อย่า กูเกี่ยวอะไรกับความรักพวกมึงวะเนี่ย
ในตอนที่ผมถูกลุมสองแต่ความรู้สึกมันไม่เจ็บปวดเท่าที่เธอทุบหัวใจผมเลยทุบหัวลิกเตอร์ไปทีหนึ่ง
ลัติการ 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 กูเกี่ยวอะไรอีกเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเดินเมามาตั้งแต่กอตแทมจนถึงสุขุมวิท
มึงไปเมาอีท่าใดวะเนี่ย
อารมณ์โกรธของผมมันมีมากมายเหลือล้นเกินที่จะขนาดนับได้ผมจึงเอาความโกรธมาลงที่แบทแมนโป๊ะสองโป๊ะแตกเรียบร้อย
ลัตติการ ลัตติการ อะไรอีกวะเนี่ย มึงทุบซะไม่เกรงใจหัวอัศวินแห่งรัตติการเสียเลย
เขาไม่น่าจะเกรงใจตั้งแต่เสียงมึงแล้วแหละ
ด้วยแรงแค้นมันสะสมร้อนรุ่มในจิตใจ
ไปละ อย่านะโว้ย
อะไรวะน่ะ
ของสกัดผม
อย่านะ
นี่ไอ้ช่วย
ง้างมาตั้งแต่พัทยา
โว้ย
ดัดเบด
จนถึงแอฟริกาแล้วโป้งเหน่งใส่หัวสองชั่วรอมันเกิดหนึ่งตัวก่อนโป้งเหน่งอีก
หวัดดีจ้า
มันยังไม่หายสะใจเลย
มึงไม่ยกหัวกูไปทุบเล่นที่บ้านเลยเหรอไอ้สลัดผัก
แย่ง
จะอะ
ไปละ
โอ้โห มันแค้นเข้ามาได้ถึงจิตใจภาพ
สะใจโว้ย
ที่โดนแย่งสิ่งสำคัญไปมันแค้นมันบาดลึกเข้าไปในจิตใจกูไม่ไหวแล้วนะ
อ้าวเฮ้ย
กูโดนแย่งกี่รอบกูไม่ไหวแล้วหัวใจกูมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
บูดบี้สลายมึงเอาดากูไปเอาไปกูทุบบ้านมึงการตอบแทนแล้วก็ชนะแบบ เกลียด
ตายเถอะถ้ามึงจะขนาดเนี้ยตายเถอะ
มางเอ้ยโดนสาวทิ้งก็มาลำบากหัวกูในเกมเนี่ยทุบจนยุบหมดแล้วมั้งเนี่ยประกันไม่เคลมด้วย